Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ แน่นอนนะคะ คุณอยู่กับอ้อมกับเพลงที่คุณเลือกนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟินเมื่อสักครู่นี้เราเลยได้คุยกันนะคะ มีความหลากหลายในหลาย ๆ เรื่องเลยทีเดียว แล้วก็มีการขอเพลงมา อ้อมก็เปิดตกหลุมรักรอบที่ล้านนะคะ แล้วต่อกันที่ Touch Down หรือว่าใกล้ดาวมาต่อที่ Not Romantic ปิดท้ายที่แสบรวมไปถึงมีข้อความอีกเยอะ นิดนึงที่มาเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังเมื่อกี้นะคะ ที่ส่งมาบอกว่าช่วงนี้รู้สึกไม่สบายบ่อย ก็มีข้อความมาเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังด้วย อ้อมว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีนะคะ เมื่อเราได้ยินว่ามีใครสักคนหนึ่งอยู่ในภาวะที่ต้องการ กำลังใจและเราสามารถให้ได้โดยไม่มีเงื่อนไข ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ
อังคารคลุมโปง
สนับสนุนโดย เติมเชล V Power สูตรใหม่ และฟรีหมอนผ้าห่ม Happy Hug New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะ และ B Dynamic Bond ใหม่จาก BBLAM
แน่นอนนะคะเมื่ออังคารที่แล้วมีทั้งคุณอาร์ตพศุตม์และคุณอาร์ตของคุณผู้ฟังของเรานะคะ เรื่องราวมีอะไรบ้างคงจะต้องไปติดตามกันต่อไปและสัปดาห์หน้าขาประจำที่ไม่เคยว่างเว้นเรื่องความน่ากลัวเลยนะคะ มาได้ทุกครั้งน่ากลัวทุกครั้งกับคุณแจ็คเดอะโกสนะคะ เจอกัน2ทุ่มถึง4ทุ่มกับเติมเชลวีพาวเวอร์สูตรใหม่และฟรีหมอนผ้าห่ม Happy Hug กอดได้ห่มดี happy 100%ที่ปั๊มเชลเลี้ยวเข้าเลย New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะสัมผัสและทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้า B Dynamic Bond ยืดหยุ่นพร้อมทุกโอกาสลงทุนตราสารหนี้ทั่วโลก Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพค่ะ
อังคารคลุมโปง
สนับ